สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท เวลา สิบสี่นาฬิกาสองนาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายชูฉัตรประมูลผลเลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยนำผู้สำเร็จการศึกษาอบรมหลักสูตรวิทยาการประกันภัยระดับสูงววสรุ่นที่สิบเอ็ดและผู้บริหารสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานประกาศนียบัตรและเข็มวิทยาฐานะพร้อมทั้งทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชานุกูลในโอกาสนี้คณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบแปดนาทีเสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาศูนย์จิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายมานิตสุขสมจิตประธานมูลนิธิพัฒนาสื่อมวลชนแห่งประเทศไทยนำผู้สำเร็จการอบรมหลักสูตรผู้บริหารยุทธศาสตร์การสื่อสารมวลชนระดับสูงบยสสรุ่นที่สามเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานวุฒิบัตรและเข็มเที่ยวระลึกของสถาบันในโอกาสนี้คณะกรรมการมูลนิธิพัฒนาสื่อมวลชนแห่งประเทศไทยกรรมการบริหารสถาบันอิสราคณะกรรมการหลักสูตรและเจ้าหน้าที่สถาบันอิสราร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพระราชทานพระวโรกาสให้เอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอนและภริยาเฝ้าถวายพระกยาหารค่ำในโอกาสเสด็จเยือนสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาท้องถิ่นของสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ซึ่งช้ากว่าเวลาในประเทศไทย หก ชั่วโมง ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณภัตตาคาร ดิคอฟเทนสตูเบอร์ โรงแรมที่ประทับ ออโรเพลิเอเชอร์โฮฟ ไฮเดลแบร์ก เมืองไฮเดลแบร์ก พระราชทานพระวโรกาสให้ นายณัฐวัฒน์ กฤษณามระ เอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอนและภริยา เฝ้าถวายพระกรยาหารค่ำ ในโอกาสทรงปฏิบัติพระกรณียกิจ ณ สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี โดยจะทรงลงพระนามและลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเพิ่มเติม ระหว่างราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ กับศูนย์วิจัยโรคมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ณ เมืองไฮเดลแบร์ก และทรงงานทางวิชาการของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ตามคำกราบทูลเชิญของศูนย์วิจัยโรคมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ทั้งนี้ทรงมีพระปณิธานมุ่งมั่นให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เป็นสถาบันระดับอุดมศึกษาที่ได้รับมาตรฐานระดับสากล ทำหน้าที่ผลิตบุคลากรทางการแพทย์ การวิจัย วิทยาศาสตร์ในสาขาที่ขาดแคลนให้กับประเทศไทย รวมทั้งค้นคว้าวิจัยและพัฒนานวัตกรรมทางการแพทย์ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวไทย ให้มีสุขภาพอนามัยที่ดียิ่งขึ้น โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากเมืองไฮเดลแบร์ก สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี
องคมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดค่ายอาสาพัฒนาท้องถิ่น มหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคเหนือครั้งที่ สามสิบเจ็ด ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดค่ายอาสาพัฒนาท้องถิ่น มหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคเหนือครั้งที่ สามสิบเจ็ด ภายใต้โครงการสืบสานพระราชปณิธานองค์ราชา ราชภัฏจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ ร่วมป้องกันไฟป่าแก้ปัญหาหมอกควัน ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อุทยานแห่งชาติลำน้ำน่านเขื่อนสิริกิติ์และโรงเรียนชุมชนผาเลือดวิทยาคาร โดยมีผู้นำนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏ แปด แห่งรวม หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ร่วมสร้างแนวกันไฟระยะทาง สิบสอง กิโลเมตร พัฒนาเส้นทางศึกษาธรรมชาติสวนไผ่ และสร้างฐานการเรียนรู้แบบ Brain Based Learning ให้โรงเรียนขนาดเล็กในพื้นที่รอบอุทยานแห่งชาติลำน้ำน่าน จากนั้นติดตามการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด โดยรับฟังบรรยายสรุปแนวทางการยกระดับคุณภาพการศึกษาจากคณบดีทั้ง แปด คณะ ซึ่งเน้นการจัดการเรียนการสอนฐานสมรรถนะ พัฒนา soft skill ควบคู่ไปกับ hard skill ตามสาขาวิชาส่งเสริมอาชีพที่สอง ตามสาขาวิชาเอก เพื่อเพิ่มโอกาสการมีงานทำให้แก่บัณฑิต และรับฟังรายงานสรุปการขับเคลื่อน งานด้านกิจการนักศึกษาของมหาวิทยาลัย พร้อมเปิดโอกาสให้ผู้นำนักศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การดำเนินกิจกรรม สร้างสรรค์ของนักศึกษา รวมทั้งรับฟังประเด็นด้านสวัสดิการและการอำนวยความสะดวกด้านต่างๆ ของมหาวิทยาลัย
กรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปติดตามการดำเนินโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ที่จังหวัดภูเก็ต ที่เรือนจำจังหวัดภูเก็ตอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตพลอากาศเอกสมคิดสุขบางกรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดากรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปติดตามการดำเนินโครงการราชทัณฑ์ปันสุขของเรือนจำซึ่งแบ่งเป็นเก้าแดนมีผู้ต้องขังและผู้ต้องกักขังชายหญิง สามพันสามร้อยสามสิบแปด คนส่วนใหญ่เป็นคดียาเสพติดโดยที่ประชุมเน้นย้ำการจัดการปัญหายาเสพติดสำหรับการกระทำผิดซ้ำที่ต้องพิจารณาแบ่งกลุ่มผู้เกี่ยวข้องให้ชัดเจนเพื่อให้แก้ไขปัญหาหรือว่าบำบัดได้ตรงประเภท โอกาสนี้ตรวจเยี่ยมการพัฒนาระบบสาธารณสุขและสุขภาพในเรือนจำเจ็ดด้านอาทิการป้องกันและควบคุมโรคที่สำคัญมีการจัดห้องและสถานที่แยกกักโรคคัดกรองหาเชื้อต่างๆในผู้ต้องขังแรกรับและผู้ติดเชื้อรายเก่าและอนามัยสิ่งแวดล้อมและสุขภาพมีโรงเลี้ยงอาหารเป็นสัดส่วนสะอาดตามมาตรฐานมีการตรวจสารปนเปื้อนปีละหนึ่งครั้งด้านการพัฒนาระบบบริการสุขภาพมีพยาบาลวิชาชีพหกคนนักจิตวิทยาสองคนจะทำแผนปฏิบัติงานการพัฒนาระบบบริการสาธารณสุขสำหรับผู้ต้องขังร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดและโรงพยาบาลแม่ข่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีทีมแพทย์พยาบาลเวชปฏิบัติตรวจสัปดาห์ละหนึ่งครั้งทันตกรรมเดือนละสองครั้งการขึ้นทะเบียนสิทธิหลักประกันสุขภาพยังมีผู้ต้องขังไม่มีเลขสิบสามหลักการทำบัตรประชาชนจึงเป็นเรื่องสำคัญเพื่อให้ได้รับสิทธิขั้นพื้นฐานและรับบริการรักษาพยาบาลอย่างทั่วถึงด้านการส่งเสริมสุขภาพผู้ต้องขังผู้สูงอายุจัดพื้นที่ออกกำลังกายยืดเหยียดกล้ามเนื้อมีมุมหนังสือเกร็ดความรู้ด้านสุขภาพสวดมนต์ฝึกการสำรวมกายจิตวาจาใจและสมาธิ ห้องสมุดเรือนจำจังหวัดภูเก็ตยืมหนังสือหนึ่งเล่มได้สามวันมีการฝึกอบรมการบำรุงรักษาและซ่อมแซมหนังสือแก่ผู้ต้องขังที่เป็นผู้ช่วยบรรณารักษ์เพื่อให้สามารถซ่อมแซมหนังสือได้ด้านนวัตกรรมด้านนวัตกรรมราชทัณฑ์ปันสุข ซี เอ็ม ซี สิ่งที่อยากจะบอกเพื่อให้ผู้ต้องขังมีสภาพจิตใจที่เข้มแข็งปรับตัวอยู่ร่วมกับผู้ต้องขังในเรือนจำได้เป็นอย่างดี โอกาสนี้มอบของเยี่ยมให้กับผู้ต้องขังตั้งครรภ์และมารดาที่มีเด็กติดผู้ต้องขังและผู้สูงอายุจัดให้มีห้องแม่และเด็กเป็นแดนหญิงมีห้องควบคุมสำหรับแม่และเด็กและหญิงตั้งครรภ์ในเวลากลางคืนปัจจุบันมีเด็กติดผู้ต้องขังสองคนและหญิงตั้งครรภ์สองคน ตอนบ่ายเดินทางไปยังโรงพยาบาลถลางซึ่งเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยบูรณาการกับหน่วยงานต่างๆสนับสนุนบริการต่อผู้ต้องขังทางด้านทรัพยากรครุภัณฑ์เวชภัณฑ์วัสดุสำนักงานบุคลากรเช่นยูนิตทำฟันรถเอ็กซเรย์เคลื่อนที่เตียงตรวจภายในอบรมพัฒนาศักยภาพพยาบาลประจำเรือนจำและสาธารณสุขในเรือนจำจัดทีมบุคลากรสหวิชาชีพให้บริการตรวจรักษาผู้ต้องขังตรวจรักษาและให้คำปรึกษาผ่านระบบการแพทย์ทางไกลทุกวันจันทร์ตั้งแต่ เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาจัดระบบบริการช่องทางพิเศษลดความเสี่ยงด้านความปลอดภัยและการหลบหนีมีระบบส่งต่อผู้ป่วยหลังพ้นโทษไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลใกล้บ้านและติดตามผลการรักษากรณีต้องรับตัวไว้ในโรงพยาบาลมีห้องแยกและสถานที่สำหรับเจ้าหน้าที่มีห้องพักผู้ต้องขังสองห้องรวมสี่เตียงนอกจากนี้ยังส่งเสริมสุขภาพตามกลุ่มวัยเช่นกลุ่มหญิงตั้งครรภ์และหลังคลอดบริการฝากครรภ์และดูแลตรวจหลังคลอดการบริการฉีดวัคซีนแก่เด็กตามโปรแกรมสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรค
ช่วงนี้ขอเชิญชมวิถีของคนและม้าในการอนุรักษ์รถม้าลำปางค่ะ